สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ มาเจอเศรษฐีเรือนใน ปลูกรับแดดเต็มวัน หน้าบ้านเพื่อนเลย งามมากค่ะ เศรษฐีเรือนใน เวลาออกดอก อาพอดอกแก่ก็จะเป็น เป็นต้นใหม่ เรียกว่าเป็นช่อ เลื้อยขึ้นมา ถ้าถ้าปักลงดินมีไม้แล้วก็ บังคับให้เขาลงดิน เขาก็เกิดกอใหม่ขึ้นมาเลยนะคะ เศรษฐีเรือนใน หรือจะตัดแล้วก็ไปปักชำในน้ำ พอเขาออกรากแล้วค่อยมาปลูกลงในกระถางหรือลงดินเลยแบบนี้ก็งามเร็วค่ะ พอเป็นกอใหญ่ก็เลยใบเล็ก ปลูกรับแดดเต็มวัน แต่ว่าแดดที่นี่ไม่แรง อุณหภูมิสูงสุดที่นี่อยู่ที่ประมาณที่ผ่านมานะคะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม องศาค่ะ แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้หลายวัน ถึงถึงมีแดดเต็มวันก็อุณหภูมิก็ไม่สูง เขาเลยอยู่ได้แต่ว่าเศรษฐีเรือนในเรือนนอกตระกูลนี้ ไม้ประดับตระกูลนี้ชอบร่มลำไร ถ้าอยู่ในร่มลำไรแล้วจะไม่มีปลายใบปลายใบจะไม่เหลือง การเจริญเติบโตก็ แตกกอเร็ว แต่ว่าพอเข้าปลูกรับแดดแบบนี้ ก็แตกกอใหญ่เหมือนกันนะคะ ยิ่งยิ่งออกดอกเยอะ ยิ่งขยายพันธุ์ได้เร็ว เป็นไม้ประดับที่ปลูกขยายพันธุ์ได้เร็วแล้วก็ง่ายมากๆ จาก จากรอที่ให้ดอกเขาเป็นต้นใหม่ เป็นต้น เป็นต้นใหม่ เป็นต้นอ่อน แต่ถ้าเขายังไม่ออกดอกแล้วก็อยากขยายพันธุ์ก็คือการแยกเง่าแยกกอ เข้าไปปลูกใหม่ ชอบร่มลำไรดินระบายน้ำได้ดี สวยงามค่ะ ที่นี่ก็นิยมปลูกกันเยอะนะคะ ไม้ตระกูลเศรษฐี ตอนอยู่เมืองไทยก็คิดว่ามีมีแต่อยู่เมืองไทยเนาะ แต่จริงๆแล้วไม้ประดับก็มีเหมือนกันทั่วไปทุกอย่างเลยค่ะ แตกต่างที่ราคา ที่นี่ก็จะราคาสูงหน่อย สูงกว่าบ้านเราครึ่ง มากกว่าครึ่งก็มีค่ะ มีน้อยมากที่จะราคาถูกไม้ประดับที่นี่แพงมาก แล้วก็ การดูแลของเขาถามเพื่อนไม่ไม่ค่อยได้รดน้ำนะคะ แต่ก็ยังงาม เพราะว่าที่นี่หมอกลงแรงมาก กลางคืนนี่ถ้าจอดรถไว้ข้างนอกนี่ รถ เปียกเหมือนฝนตกเลยนะคะ หมอกลงเหมือนฝนตกเลย หมอกแรงมาก เพราะว่าติด มหาสมุทรแปซิฟิกเนาะ กว้างใหญ่ไพศาล อยากปลูกอะไรก็ปลูก ปลูกแล้วมีความสุข คนปลูกต้นไม้รักต้นไม้นี่เป็นเป็นเป็นการผ่อนคลาย คลิปนี้ก็ เศรษฐีเรือนใน ในสวนหน้าบ้านของเพื่อนในรัฐนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลีย สวยงามค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ